เครื่องนี้มันคือเครื่อง 200,000 บาท เราจะเอาเครื่องนี้ไปส่งด้วยตัวเอง แต่ผมไม่ได้ไปนะ ไปส่งแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าถึงหน้างานถึงบ้านลูกค้าส่งมอบจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะไปดูกันเลย Let's go สวัสดีทุกคนครับ เครื่องนี้จำได้ไหม มันคือเครื่อง 200,000 บาทนะครับ จริงๆมันไม่ถึง 200,000 หรอกมันทอนกี่พันนี่แหละจำไม่ได้ มันทอนหลักพันนะไม่ถึงทอนไม่ถึงหมื่นนะครับ19,000เอ้ย190,000กว่าบาทนะครับ มันคือ190,000กว่าบาท แต่จำไม่ได้ว่ากว่าเท่าไหร่แล้วนะฮะเสร็จเกือบเสร็จแล้วกันเกือบเสร็จเกือบเสร็จนะครับพรุ่งนี้เราจะเอาเครื่องนี้ไปส่งด้วยตัวเอง แต่ผมไม่ได้ไปนะต้องขอโทษด้วยนะลูกค้าบอกให้เซ็นลายเซ็นนี่ยังไม่ได้เซ็นอ่ะโอเค เครื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะไปส่งลูกค้าที่ชลบุรี จริงๆมันเกือบเสร็จแล้วแหละแต่ขอถ่ายไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จทีแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้าพร้อมกันว่าเฮ้ยเป็นยังไง เวลาไปส่งลูกค้าต่างจังหวัดเองด้วยตัวเอง ซึ่งน้อยครั้งนะที่จะได้ออกไปส่ง เพราะว่ามันจำเป็นจริงๆที่จะต้องไปส่งลูกค้านะครับเพราะว่าส่งขนส่งไม่น่าไหว เครื่องนี้คือหนักมาก ไม่รู้ว่ากี่โลน่าจะมีแบบ20-30 โลได้นะครับ ส่งขนส่งไปคือเสี่ยงมากสำหรับเครื่องนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเครื่องนี้ไปส่งแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าถึงหน้างานถึงบ้านลูกค้าส่งมอบจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะไปดูกันเลย Let's go
น้องแพ็คเสร็จแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายขออภัยนะคะ ว่าตอนแพ็คมันเป็นยังไงอะไรยังไง
ทำไมถึงไม่ถ่ายล่ะ
ลืม
ไม่ได้ปล่อย
<laughs> พี่เกด พูดแบบนี้ไม่ได้ โอ้ ตอนนี้นะคะ แพ็คของเสร็จเรียบร้อย แล้วก็อันนี้เป็นพลขับของเรานะคะ ขณะนี้เวลาเที่ยง 41 แล้วเราเพิ่งจะได้เริ่มออกจากออฟฟิศนะคะ คาดว่าน่าจะถึงประมาณ5 โมงเย็นแบบ late เฮ้ย ก็ไม่แบบ late หรอก คือเต็มที่สุดๆเลยนะ คาดว่าน่าจะถึง5 โมงเย็นนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นเครื่อง แล้วก็ที่อยู่ด้านล่างนี้ อันนี้เป็นจอ
ใช่จอ
แล้วก็กล่องนี้ที่เป็นกล่องเคสนะคะ เราใส่กล่องอุปกรณ์ไว้ ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เคสนี่ ก็แพ็คเต็มที่ประมาณนี้ ระหว่างทางเดี๋ยวมีอะไรก็จะอัปเดตเรื่อยๆตลอดนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่โคราชแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อไปกันเลย บ่ายโมง45เราเพิ่งผ่านลำตะคองของโคราชมาถนนสวยมาก <laughs> ใครที่อยู่ชลบุรี อยากมาเที่ยวโคราชก็แวะมาซื้อคอมกับเราก็ได้แล้วก็นะคะจะได้เห็นเส้นทาง ที่เราผ่านลำตะคองมาเมื่อกี้นี้ อันนี้คนขับของเรายัง เหลือแรงอีกเยอะนะคะ
ปวดคอเนี่ย
<laughs> คอมของเราก็ยังอยู่ดีอยู่ ไปกัน ต่อ ตอนนี้เวลา บ่ายสาม
34
34ประมาณนั้นเราอยู่มอเตอร์เวย์เส้น
M9
M9 แล้ว อีก150กิโล ก็จะถึง เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันต่อไป ได้เลย Oh my god รถเยอะมาก ไปนะคะ Google Map บอกแดงเทือก Oh my god จะบ้าจะ crazy อ้ายมีเครื่องบินด้วยนะ โอ้ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วทุกคน 5:30 ตอนนี้อีก7 นาที ประมาณ 4.6 กิโลเมตรเราปักหมุดไปบ้านลูกค้าเลย อีกนิดเดียวอีกอึดใจเดียวนี่ ระยอง นี่แล้วก็ยังปลอดภัยดีแบบ 100% พร้อมกับคนขับที่อยากจะหลับแล้วหลับอีก <laughs> ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้ว อาจจะได้ถ่ายอีกทีนึงตอนที่แบบเราอาจจะยกของลงนิดหน่อยเพราะว่าเรามากันแค่2คนก็จะไม่มีใครถือกล้องให้เรา ก็อาจจะแบบว่า
ให้ลูกค้ายก
หรือว่าเราอาจจะให้ลูกค้ายกแล้วเราถ่ายคลิป
ไปตรงไหนอะ
<laughs> นี่ไง ข้างหน้า
ไหน
นั่นแหละ
นี่เหรอ
ส่งเครื่องลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ พี่นายบอกว่าจะไปดูพระอาทิตย์ตก หนูคิดว่ามันน่าจะตกไปแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าฟ้ามืดแล้วนะคะ เราจะขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะคะสำหรับใครที่อยากซื้อคอมพิวเตอร์กับเรานะคะ ถ้าเครื่องมีราคาสูงมากจริงๆ เราก็จะอยากจะ ดูแลอย่างให้เต็มที่ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเครื่องที่ราคาไม่สูงเราก็ไม่ดูแลนะคะ เราดูแลเต็มที่ทุกเครื่อง ตั้งแต่เครื่องราคา 9,000 กว่าบาท เราก็ดูแลดีแน่นอน ใครที่อยากจะสเปคคอมนะคะ หรือว่าอยากได้คอมสวยคอมอะไรแบบว่า แล้วแต่ลูกค้าเลยตามสะดวกของลูกค้านะคะ ก็ปรึกษาเราได้นะคะ แล้วก็ฝากร้าน BONMECOM2 ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ลูกค้าจะเลือกนะคะ ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ แล้ว เราก็จะมีคอมใหม่คอมเครื่องแรก สถานที่แรก ๆ ไปด้วยกันเปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ ไปพร้อมกันนะคะ กับบอนมีคอมทู จัดให้
ปิดท้ายด้วย รูปอาหาร
เออเดี๋ยวปิดท้ายด้วยแบบว่าอาหารทะเล